เก่า
ตรงไหนครับอันนี้อันนี้
นี่นี่โบสถ์พี่
เนี่ย
เป็นพระอุโบสถ
พี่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 
เนี่ยอุโบสถเก่า
เนี่ย
อ๋อ
อันนี้อันนี้เพิ่งสร้างใหม่
อ๋อนู่นเหรอครับ
ที่เป็นเนินดินนี่
ที่พระ
นี่อุโบสถนี่สร้างใหม่
ครับล่ะ
อ๋อนู่นเป็นที่เป็นพระองค์ประธานนั่นครับ
อ่าอันนี้หกร้อยกว่าปีแล้ว
เดินมา
ครับ
หกร้อยกว่าปียังไม่ถึงเจ็ด
เมื่อก่อนเป็นป่า มาบุกเบิกใหม่
ผมก็ว่าทำไมวัดมันอยู่ห่างห่างหมู่บ้านอะ
ก็
เหมือน
สมัยก่อน
อ๋อ
วัดข้างล่างอะนะสวนธรรมอะนะ
ครับ
ย้ายลงไปจากข้างบน
เอาใจจากนี้ไปลงข้างล่าง
อืม
อ่าจากที่นี่ลงไปอยู่ข้างล่าง
อ๋อครับ แล้วผมเห็นเห็น
แล้วนี้ก็เลยมาบุกเบิกใหม่
ครับ บูรณะเมื่อ กี่ปีครับ
ประมาณสักเจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีที่ผ่านมาเนาะ
อ่าเจ็ดปีที่ผ่านมาก็เริ่มบุกเบิก
อืมเหมือนเหมือนวัดบรรณาปีห้าเก้าเหมือนกันนะ
อืม
บูรณะ อันนั้นแต่วัดมอนพระลานนั่นมันแค่
นี่มันก็เริ่มเริ่มเจริญขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ถึงร้อยปี
อืม
แล้วไฟฟงไฟฟ้าก็เข้าอะ
ครับ
ประมาณ แปดสิบเก้าสิบปี
อันนั้นเข้าได้ไหมครับน่ะในโบสถ์
ได้ได้
<laughs> อย่ามาไหว้พระด้วย
อ่าได้ได้
อ๋อนั่นพระยังไง
โน่นเมื่อปีสองปีเนี่ยผมมานี่
อันนั้นพระจักรพรรดิกะแต่
มาไหว้แก
ไหน
ไหนอ่ะ
อาจักรพรรดิ
เป็นจักรพรรดิไป
จักรพรรดิอืม
สร้างใหม่หมดอ่ะ
ไปไหนๆกลับมาเออหลวงพี่ไปเป็นใกล้ครับ
เมื่อก่อนเป็นป่ามีแค่ อุโบสถร้าง
อันนี้เป็นฟิล์มเหมือนกันเนาะ
หลังเดียว
อืม
ที่จริงมันเป็น
เป็นรูปเหรอ
เออเกษาเป็นเนาะเป็นไม้หินดำเลยไหมห้อง
อ๋อเนี่ย หกร้อยปี
นี่ก็สร้างยังไม่ทันแล้วดี
ดูคนบักดูคนบักเก่าเป็นเป็นปั้นนะใช่ ทำไมเป็น
เนี่ยเข้านี้ปุ๊บไม่ได้ถือกุญแจมา
เป็นยังครับบัก
เปิดได้อยู่นะครับเนาะ
เปิดได้เพราะ ทำใหม่ประตูมันหดอ่ะ ประตู มาให้มันหด
สิงหนึ่งไอ้
ว่าพระพุทธรูปก็แปดแสนกว่า
โอ้โห ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ลูกนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
ยังไม่ได้ลูกนี้ใช่ไหม
อ่ะยังยังยัง
อ๋อยังพัฒนามา
อย่างเป็นสำนักสงฆ์อยู่เหรอ
ยังยังสร้างไม่สมบูรณ์ กลับใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆเลย
อ๋อนั่นนี่เตรียมฝังลูกนิมิตใช่ไหมตรงกลางเนี่ยครับ
อ่าใช่ลูกนิมิต แต่ยังยังยังไม่แล้ว
ครับ ครับ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นชื่อวัด ลองถามเพื่อนเพื่อนว่าเคยไปอยู่แต่อยู่ในป่านู่น
มันก็เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ป่าแล้วมันเจริญแล้วสมัยก่อนนะใช่
<laughs> เออ ครับ
พอวัดนี้สร้างปุ๊บชาวบ้านก็เริ่มมาทำนู่นทำนี่ดูกว้างดูเจริญ
ครับ
ไฟฟงไฟฟ้าเข้า เมื่อก่อนใช้เทียนอย่างเดียว
อันนี้เป็นนิกาย
ไอ้นิกาย
มหานิกาย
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 เออ
มมหานิกาย
ถ้าห่มห่มเหลืองเนี่ยนิกายหมด
ครับ
อันนี้มหานิกาย
เออ
ถ้าถ้าธรรมยุทธ์จะคนละสีเลย
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นอันนั้นอะเขลางเนี่ยวัดเขลางแกน่ะเป็นธรรมยุทธ์
อืม
ธรรมยุทธ์จะออกไปทางสีเลือดหมู
เป็นตทธง
ครับ
สีเลือดหมู
แต่อยู่ในป่าเฉยๆ <laughs> เป็นเขต
ก็คือก็ก็วัด ศาสนาพุทธก็เกิดจากป่านั่นแหละ
เออ
เนาะ
ธรรมยุทธ์อยู่นู่น
ครับวัด
ย้ายไปอยู่ไอ้
มันทำ
ไม่ใช่
ป่าม่อนพญาคำ
อ่าวัดม่อน เมื่อก่อน ผมก็เคยไปอยู่เมื่อก่อนก็เป็นวัดร้างแต่ไม่ร้างเท่านี้มันคือไม่มีพระประจำเดี๋ยว ธรรมยุทธ์เขา ไปไปอยู่
อืมไปอยู่ก็สร้างเนาะเสนาสนะเนาะ นี่พระก็ยังไม่เสร็จเนี่ย
นี่
ปั้นไม่เสร็จ
เดี๋ยวรื้อหมด
เอามาเสริมได้มั้งพี่
ต้องรื้อ
อืม
อันนี้เจ็ดปีได้
เนี่ยรื้อหมดอันนี้รอยรื้อหมดแล้ว
ได้โบสถ์ได้ยังไม่ก็
อืม
ที่จริงมีพระพุทธรูปอยู่รื้อออกหมดแล้ว
อืม
ต้องการพื้นที่ไงเพราะเพราะอุโบสถตรงนี้สร้างแล้ว
อืม โอเคครับ
ที่บ้านผมยังไม่เสร็จเลย อุโบสถเจ็ดเจ็ดแปดปีเหมือนกัน
บทสวด
บูรณะใหม่วัดล้างเหมือนกัน
ของพี่ผิดอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่คอนกรีตนะอันนี้ทำแบบ มิติใหม่ไม่ใช่ปูนด้วยโฟม
อ๋อ
ฮะ
โฟม
โฟม
ฮะ
เนี่ยเราเคาะดู
ข้างนอกก็เป็นสังกะสีข้างในเป็นโฟม
อ๋อ อ๋อผมก็นึกว่าเป็น
หัว
เออมันก็พอเป็นกระแปงมันเนาะเป็นปูนเนาะ
มันมันไม่เป็นไรใช่ไหมโครงสร้าง
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาตีตอหม้อตั้ง
มันแข็งแรงเหรออาจารย์
อ่าเพราะไอ้ข้างล่างนี่ก็คือทำแบบปกติ
อ๋อข้างล่างเป็นฐานฐาน
ครับ
ยกเว้นข้างฝากับ
เป็นปูน
ฝา
ชายคาทั้งหมดเป็นโฟมหมด
อ๋อ มันก็เบาเนาะ
มันมันข้อดียังไงครับของพี่
คือมันสร้างเร็ว
สร้างเร็ว
เร็ว
เพราะมันมาเป็นแผ่น
งบประมาณน้อย
อืม
โอ้
มาถึงก็ประกอบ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 
งบประมาณมันกับเพอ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 จะแพงกว่าปูนมั้งอาจารย์
เดือนเดียว
ฮะ
อ่ะ
เดือนเดียว
ไม่ใช่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ว่างบงบ
อ่า
โอ
ประมาณอ่ะ
้
เฉพาะไม่เกี่ยวเฉพาะข้างฝานะ
เดี๋ยว ครับ
เดือนเดียว
อืม
ข้างฝาผนังหลังคงหลังคาเดือนเดียว
ดีเลยเทนแปลงบ้านมึงไม่ต้องใช้แล้วใช้ตัวนี้
อืม
หลังใหญ่ด้วย
มันมันมันไม่ร้อนใช่ไหมตรงแบบนี้
ไม่ร้อนไม่ร้อนปูน
ครับ
มันมีแผ่น
มัน
ใช่เพราะว่าไอ้โฟมมันก็กันความร้อนอยู่แล้วไง
แผ่น
อ๋อ
ไอ้นี่มันก็คล้ายๆกับ สังกะสีหรืออลูมิเนียมอ่ะ
อืม
ข้างในเป็นโฟม
อืม
หมดเลยอ่ะ
หมดเลย
ไอ้ดูลูกก็ไม่โหรถเสาต้นมันเริ่มเลยเลยอ่ะ
เออ
เพราะดูรู้อ่ะ
มันคงทนเนาะถ้าบอกข้อนี้มันหูเนาะ
ถ้าถ้าปูนี่เคาะไม่มีเสียงอ่ะ
อืม มันนัก
เดือนเดียว เสร็จเลย
ยกเว้นพื้นพื้นเป็นปูน
อืม ไอ้ข้างบนเป็นแมคคันชิปเนาะครับเนาะ
เสา
ใช่เหมือนกันหมดโฟม
เสาเสาอะไรนี่ก็เป็นโฟมหมดเหรอครับโครง
ก็ เสาอะหล่อปูนอะ
ครับ
เขาคือหล่อเล็ก
อ๋อเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
ครับ
เป็นปูนแต่มันเล็กแล้วก็หุ้ม
อ๋อ
หุ้มโฟมเข้าอีกที
หุ้มโฟมครับอ๋อ
ถ้าถ้าโฟมอย่างเดียว
มันไม่ไหวนะ
ไม่ไหวอะ
แต่โครงสร้างนี่เป็นเหล็กเนาะ
อ่าโครงสร้างเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กแมคคันชิป ปูนเนาะ
อุโบสถยุคใหม่
ครับ
ที่นี่ที่แรกมั้งเนี่ย
ทีแรกครับทีแรกเลยครับทีแรกเลย
ครับ
ก็ดีเนาะ
ประหยัดงบอันนี้
โอ้
มันถ้าถ้าดินมันเหมือนกัน
ก็
อันนี้เท่าไหร่ครับประมาณล้านกว่า
เหมือนกันก็
ก็ประมาณสองล้าน
สองล้าน
แต่ถ้าว่าเป็นอุโบสถปูนจริงๆก็สิบกว่าล้านนะนะ
ใช่ครับ <laughs>
ก็ไอไอแค่แค่ปูนปั้นมันก็ปาไปแล้วหกเจ็ดล้านแล้วน่ะข้างหลังอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเก่านะครับเนาะ พระตรงนี้
พวกนี้สร้างใหม่หมด
ฮะ
ไม่ละครับ
สมัยก่อนมีแค่อุโบสถเนี่ยอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม นอกนี้สร้างใหม่หมด
แต่ทำไม ช่างเขาสร้างเป็นแบบนี้
ก็สมัยก่อน
เป็นปูนปั้นเนาะ
สมัยก่อนน่ะ มาบุกเบิกใช่ไหมมันไม่มีทุน
ครับ
เออใช่ครับ
เออทำอะไรได้ก็ทำ
อ๋ออันนี้หลวงพี่ปั้นเองเหรอ
เออ
ปั้น
พระพี่ชาย
ไม่ใช่มีคน
ครับครับ
เขาสึกไปแล้วตู้ก็เลยต้องมารักษาการแทนต่อ
อ๋อ
เขาสร้างแล้วเขาก็สึกอ่ะ
อยู่ อยู่เมื่อไหร่
เออมีสมเด็จเลย
ฮะ สมเด็จนี่ปั้นเอง
อันนี้ปั้นเองหมด
อืม
อ๋อ
พระพี่ชายเขาปั้น
อืม
อ๋อว่าทำไม <laughs> ช่าง
แต่เกษาเขาเป็นอะไรนั่นน่ะ เป็นอะไรนะ เก็บปงคำ
ตรงพระองค์ประธานนั่นก็ ปั้น
ปั้นเองใหม่หมด
ปั้นเอง
อ่า
มีเฉพาะเป็นอิฐตรงนั้น
อาจจะเป็นเฉพาะฐานเฉยๆ
ฐานอิฐเฉยๆ
เออ
อ๋อ คือไม่ไม่มี
นอกนั้นทำใหม่หมด
คือไม่มีโครงสร้างวัดเลย
ไม่มี
ไม่มีพระอะไรก็ไม่มีหมดนะ
ก็พระพี่ชายเขามาบุกเบิก
ครับ
ตอนแรกอะเขาอยู่กับตุ๊ข้างล่างสวนธรรม
ครับ
รู้จักสวนธรรมใช่ไหม หลังวัดบ้านถ้ำอ่ะ
อ๋อ
เออนั่นเขาเรียกสวนธรรมเมื่อก่อนตุ๊มาบุกเบิก
ครับ
สองคนกับ พระพี่ชายแล้วเขาสึก
ครับ
เขาขึ้นมาบุกเบิกบนนี้แล้วเขาสึกตุ๊ก็เลยต้องขึ้นมาอยู่แทน
ครับ
ตอนแรกให้หลวงพ่อมาอยู่ก่อน หลวงพ่อแกอายุมากแล้ว
หลวงพ่อที่ที่ที่เท่าๆอ่ะนะครั้งที่แล้วผมมาแกอยู่นี่อยู่อะ
เออ แกอายุมากแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วเลยให้ลงไปอยู่ใกล้เมืองข้างล่าง
ไป ลำบากมาลำบากเนอะ อย่างนี้
จะซื้ออะไรก็ต้องเดินอ่ะ
ไปบิณฑบาตไหมครับ
ไม่ไม่ได้บินทำกินเอง
ไม่ได้บิน อืม
บินไม่ไหว
ครับ
แล้วอย่างข้างล่างเขาก็ มีวัดอยู่แล้วไง
อืม
หมู่บ้านเราไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่อะ
จริงจริง
ครับ
ใจ ร่วงไปแล้วจาน แผ่นดวง แผ่นดวงองค์พระ
ของพระพี่ชายเขาทำสร้างเอาไว้แล้วเขาสึกเขาไม่เก็บ ลมมันพัดมันปลิวเรระนาด
องค์พระจักรพรรดิ
เดี๋ยวมาไหว้พระก่อนเดี๋ยวไปอู้กับเพื่อนครับ อะไรนะไอ้มี ครั้งแล้วผมมามีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
อาจารย์มั่นภูริโต
อันนี้ก็ย้ายมาจากทางนู้น
อืม
เนี่ย
ตรงนี้นะ ครูบาไม่ใช่เขาปี
พวกครูบาเขาย้ายมาจากทางนู้นจะทุบทิ้ง
ขอปี อันนี้เหรอ
ฮะ
ฐานตรงนั้นไง
อ๋อ
ย้ายมาเอามาไว้นี่เพราะทางนู้นก็จะทุบทิ้งหมด
อืม
รอบอุโบสถมันต้องเวลา มีพงมีพระมาบวชมันต้องเดินรอบโบสถ์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ
อันนี้ว่าอเมริกาอันโออิทเนี่ยตีตอนที่มา
ฮะ
ตอนที่มากี่ เมื่อแล้วกะ
เหมือนแล้ว
ฮะ
หลวงตาอยู่นี่อยู่อ่ะตอนเนี้ยตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
บัดนี้แกลงอยู่หลุมสวนหมกตอนไหนก็
หลวงอยู่หลวงพ่อตู้เอง
ฮะ
อืม
พ่อให้แท้น่ะ
อ่า
อืม ครับ
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าแม่ไอ้
ฮะ บอกโหครับว่าผมมาเพ่ผมมาเมืองปานเลยครับ
ศาล
ไม่แอลก็เปลี่ยนครับ ครับครับ
เสียดายเนาะไม่มีพระเก่าๆเนาะ
อืม
ถ้ามีพระเก่าๆคงนี่นะ
ก็คือเก่าก็คือเจดีย์เดียวเนาะ
เออผ่าน
อุโบสถที่เก่าเขาห้ามรื้อด้วย
อุโบสถ
หืม
อ่า
ห้ามรื้อห้ามถอน
อ่ามาเลยอืม
กรมไอ้กรมศิลป์มาดูมาถ่ายรูปเก็บหมดแล้ว
คุณสีมาดูแล้ว อันนี้เป็นของใหม่
อันนี้เป็น
ศาลเจ้าแม่
ไอ้ศาลาเจ้าแม่กวนอิมสมัยก่อนถ้าเคยมาต้องเห็นนี่
อ๋อมีมีมีผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
อ่า ก็ทุบทิ้งรื้อไปนู่นแล้ว
ทำไมต้องต้อง
แล้วก็ย้ายเจ้าแม่กวนอิมไปอยู่นู่นไง
เอาตรงนี้เหรอ
อ่า
อ๋อ
เพราะตรงนี้ต้องทำเป็นลาน กว้างไง
อ๋อ
แล้วนี่เดี๋ยวจะสร้างเจดีย์
พระธาตุ
เจดีย์
อ่าหลังโบสถ์
ครับ
เพราะอุโบสถตรงนั้นมันแคบไง
ใช่ใช่
ก็เอา
ใช่ใช่
มันมันจะต้องตั้งตั้งตรงนี้ตรง
เอาไว้ด้านข้างก็ได้
อ่า
ตรงตรงที่ที่จอมปลวกขึ้นเนี่ย
อ่านั่นแหละ
เออเออตรงนี้แหละดีดี
อุโบสถเก่า
อ่า
ก็อีกไม่นานนะไม่เกินเดือน ได้สร้าง
อืม
อ่าสุดยอดสุดยอด ทำดีมาก
กฐินเข้าพอดีนะช่วงกฐินตุลา
ช่วงออกออกภาษาเนาะ
อ๋อ
เออ
ปีนี้ก็ได้ ล้านล้านสอง
โอ้ <laughs>
ส่วนมากบนดอยจะได้หลักล้านตลอดอ่ะ
แถว ปีปีแล้วที่บ้านได้ไม่กี่แสน
ส่วนมากส่วนมากวัดอื่น
ห้าแสน
จะได้ผมเต็มที่กับ หกเจ็ดไม่เกินเก้าแสน
ครับ
แต่บนดอยได้หลักล้านตลอด
สร้าง สร้างโบสถ์ไม่รู้นานเท่าไหร่ <laughs> หมดไปเป็นละแต่แต่โครงสร้างอยู่นะ
พอ พอกองทุนมาจากค่ายทหาร
อ๋อ
ไอ้ด็อกเตอร์มนตรีในเมือง
ครับ พระอุปถากหน่อยครับ
เขาจะเป็นคนดูแล
ทุกปี
ส่วนมากจะเป็นพวกทหารตำ
ทุกปีครับทุกปีเลยเนาะครับ
ตำรวจ พวกนายพลพวกนี้ ส่วนมากอุปถากจะเป็นคนต่างจังหวัดหมด
ครับ